สวัสดีครับ วันนี้ออฟก็ยังอยู่ที่โกดังบางนานะครับ ติดติดกับรั้วไบเทคเลยนะครับ ก่อนถึงสี่แยกบางนานะ ด้านหลังออฟตรงนี้นะครับ ที่แพนไปก็เป็นไบเทคเลยนะ ก็ มางานไบเทคก็ข้ามกำแพงเนี้ย <laughs> เข้ามาดูรถกับออฟได้เลยนะ วันนี้ออฟมีรถนำเสนอนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวแบบสั้นๆนะ เพราะว่ามันเป็นรถเพิ่งเข้านะครับ กับเจ้า Toyota COMMUTER สองจุดแปด นะครับ MT นะครับ ก็คือเกียร์ธรรมดานะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ นี่ก็เป็นรถเดิมๆจากหน่วยงานนะครับ อันนี้ก็มีการนะครับ รับเข้าแล้วก็เปิดเคลมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถราคาที่เป็นรถนำเพิ่งเข้านะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับลูกค้า ถ้าปรับสภาพราคาจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะ อันนี้ก็ต้องแจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าลูกค้าสามารถนำใบเคลมนะครับ ไปเคลมได้นะครับ เพราะออฟออกใบเคลมขั้นตอนสุดท้ายไว้ให้หมดแล้วนะครับ คือตัดประกันครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะรับเข้านะครับ ก็จะมีการวงแบบนี้ไว้ให้หมดเลยนะครับ นะครับ เป็น หน้ายาวนะครับ นี่ด้านหน้าก็จะมีนะครับ ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปดูภายในกันสักเล็กน้อยนะครับ ด้านในเป็นเบาะหนังสีเทานะครับ ตัดได้สีเทาเหมือนกันนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสาม กิโลเมตรนะครับ เป็นเลขไมล์แท้แน่นอนการันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมกรอไมล์เช่นเดิมนะครับ แอร์นะครับ เป็นแอร์ manual นะครับ จอมีวิทยุเรียบร้อยนะครับ ผ้าหลังคาสะอาดสะอาดเลยนะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดเลย เกียร์ธรรมดานะครับ หก สปีดนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้านะครับ มีไฟนะครับ ที่กระจกมองข้างนะครับผม เดี๋ยวมามาดูห้องโดยสารนะครับ ห้องโดยสารนะครับ ก็เป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับ เป็นเบาะหนังสามแถวนะ แบบนี้ สวยๆเลยนะครับ มันมีคันที่แต่ง วี ไอ พี ด้วยนะ ก็คือแต่งมาจากหน่วยงานด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ารถหมดสัญญาเช่าแล้วทำไมถึงแต่งได้นะครับ มันเป็น วันที่ออกป้ายแดงเนี่ย เขาจะมีสมมุติว่าหน่วยงานหนึ่งนะครับ ต้องการรถเป็นแบบมีแต่ง วี ไอ พี มีจอ มีแอร์ไมโครบัส นะครับทำไฟนะครับ ทำเซาะร่องอะไรแบบสวยๆนะครับ ตกแต่งไฟมีเครื่องเสียงเนี่ยก็จะเป็นนะครับเอ่อ เหมือนกับเป็น ไกด์ซึ่งให้ทำตามแบบเขาเลยนะครับแล้วเวลาหมดสัญญาเนี่ยนะครับมันก็จะกลับมาเป็นแบบนั้นเลยนะครับไม่มีการถอดออกอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับลูกค้าก็จะเป็นแบบที่เบาะมิกกี้เมาส์แล้วอะไรแล้วนะครับมีแอร์ไมโครบัสอะไรเรียบร้อยนะครับแต่เนี้ยก็คือเดิมเดิมเดิมโรงงานเลยนะครับรถ เบาะหนังสามแถวนะครับเบาะหน้าสามแถวนะครับอืม แบบนี้เลยอันนี้เดิมๆเลยนะครับ ก็จะมีร่องรอยการใช้งานนะเดี๋ยวออฟจะแจ้งรายละเอียดของตัว ให้ให้ดูนะครับเช่นพวกร่องรอยนะครับ อืมอันนี้ด้านหลังนะครับ ฝาท้ายอวบๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆนะครับ อ่า นี่ครับก็จะมีที่เขาวงเลยนะครับจะมี อ่ารอยนะครับรอยครูดตรงนี้นะครับรอยกระเทาะตรงนี้มีรอยบุบตรงนี้นะครับเป็นลักยิ้มนะ นี่มีบุบ บุบครูดนะตรงนี้นะครับก็จะวงไว้หมดเลยนะครับตามตำหนิที่ที่เราได้อ่า จัดประกันครั้งสุดท้ายนะครับอย่างเนี้ย นะครับก็จะมีเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยเขาก็จะวงไว้ให้ดูแล้วครับว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ มี กันชนนะครับนี่ชายล่างนะ กันชนชายล่างนะครับแต่ที่วงมาทั้งหมดไม่มีอะไรที่ชนหนักเกี่ยวกับโครงสร้างเลยนะครับ นะครับเป็นร่องรอยการใช้งานนะครับเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย อ่ะอย่างเงี้ยครับก็จะมีร่องรอย นิดนึงขัดออกนะแต่เขาก็ต้องวงนะครับเพราะว่าแสดงให้เห็นถึงความชัดเจนว่ามีการตรวจรถแล้วลูกค้าต้องมาดูว่าตรงนี้เป็นแบบนี้นี้นะครับถ้ามั่นใจนะครับก็สามารถ ไม่ต้องเข้ามาดูก็จองได้เลยนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากวิดีโอคอลก็ได้เช่นกันนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับหรือว่าจะให้ออฟถ่ายวิดีโอคลิปเนี้ยไปด้วยกันได้เลยนะครับหรือจะเข้ามาดูรถคันจริงก็ที่โกดังนะครับบางนาได้เลยนะครับอย่างเงี้ยแทบจะไม่เห็น ว่ามันเป็นที่อะไรเลยนะเนี่ยแต่เขาก็จะวงไว้มันเป็นเหมือนรอยขนแมวนะครับพอรอยขนแมวเขาก็เลยวงไว้แต่พวกเนี้ยขัดออกนะครับขัดออกนะ ยางนะครับ ยางเป็นขนาดสองสามห้านะครับ หกห้าขอบสิบหกนะครับ อ่า ปีนะครับปีเป็นสัปดาห์สิบแปดนะครับสัปดาห์ที่ยี่สิบสามนะครับผม ปีสิบแปดสัปดาห์ที่ยี่สิบสามนะครับผม แบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับ COMMUTER สองจุดแปด นะครับปีสองพันสิบเก้าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ ตัด ตัดเรื่องการเคลมประกันนะครับ ยังไม่ได้เคลมกลับมาให้เรียบร้อยนะครับ ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่มีบวก VAT แล้วนะครับ ซื้อสดไม่มีบวก VAT แล้วราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับได้เช่นกันนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะ แต่ราคานี้ก็คือลูกค้าจะเอาใบเคลมไปเคลมเองนะครับ หรืออาอาจจะมีส่วนต่างในค่า Excess ให้ออฟนิดนึงนะครับ อาจจะประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ อันนี้เอาเดี๋ยวออฟเช็คกับใบเคลมให้ลูกค้านะครับ เช่นอ่าลูกค้าบอกเคลมให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวพี่จ่ายค่า Excess ให้นะครับออฟเช็คราคาค่า Excess เสร็จ ลูกค้าจ่ายส่วนต่างค่า Excess เนี่ย เขาก็จะทำการเคลมให้หมดปกติเลยนะครับ แต่ถ้าเขาอ่าเอาตัว ใบเคลมไปเคลมกลับมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ก็คือรถพร้อมจำหน่ายรถปล่อยโดยที่ไม่ได้มีตำหนิแล้วเนี่ยครับ ตัดตามใบเคลมแล้วราคาอาจจะโดดขึ้น กว่านี้นะครับอ่าเราก็ต้องดูว่าอย่างเงี้ยเราเสียค่าเคลมนิดหน่อยให้เขาเคลมไปนะครับ เพราะเป็นประกันปหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ก็ตัดไปให้เขาเคลมไปให้จบนะครับ แต่เราได้ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะลูกค้านะครับผมก็ท่านใดสนใจนะครับรถตู้ COMMUTER สองจุดแปด นะครับ ปี สิบเก้า นะครับ แล้วก็กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ายังไม่ วันไม่ชัดเจนนะครับ ก็ นะครับ ติดต่อมาได้เลยก่อนนะครับ ถ้าสนใจก็เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะ ให้ออฟส่งวิดีโอรูปภาพเพิ่มเติมรวมถึงวิดีโอคอลคุยกันได้ครับสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดจะได้เชื่อใจกันนะครับ ว่ารถมีพร้อมจำหน่ายจริงๆ แล้วเราอยู่กับสถานที่ที่มีรถจริงๆนะครับ อ่า ยังไงแล้วฝากด้วยนะครับ อันนี้เราแจ้งรายละเอียดทั้งหมดไว้แล้วนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็ add ไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ออฟได้แจ้งไว้แล้วครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากเลย เดี๋ยววันหลังออฟจะไปรีวิวคันอื่นๆเพิ่มเติมให้นะ เพราะตอนนี้รถก็ทยอยจะเข้ามาใหม่ เพราะว่าตอนนี้รถก็หมดไปเยอะสำหรับสิ้นปีนะครับ โกดังเราโล่งเลยทั้งสองโกดังนะครับ ทั้งเทพารักษ์แล้วก็บางนานะครับ ยังไงแล้วท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ